เพลงชาติไทยดังก้อง
เอฟก็กราบอนุโมทนาบุญนะ
ค่ะ
กับทุกท่านที่ได้ร่วม ให้เรา ทุกๆการซื้อเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้มาร่วมทำบุญและทำประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์เนาะ
ค่ะ
หลายๆที่นะคะแล้วก็ อย่าลืมอุดหนุนกันต่อไปนะ
ค่ะ
CF no CC นะ
ค่ะ <laughs> เลย
วันนี้แบ่ง อนุโมทนาบุญ ทั่วถึงกันขอให้ทุกท่านร่ำรวย
ค่ะเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ
มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคุณลีนะ
ค่ะสำคัญคือสุขภาพค่ะทุกท่านค่ะแล้ววันนี้ต้องต่อด้วยการ F ต่อ
ตัด F ต่อห้าม CC
<laughs> F ต่อ
ห้าม CC อีก
นะคะ ค่ะ
<laughs>
เพลงให้คนขายแล้วก็ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยทั้งคนซื้อคนขาย
ขายค่ะ
รวยแล้วก็รวยอีกสวยแล้วก็สวยอีก
สวยอีกค่ะ
นะสุขภาพก็แข็งแรง
ค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
นะจากพวกเรานะคะทีม kingcrab
เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าธงปืนเก่าผิวเบาบนเสาพายเด็กนี่น้อยยืนตรงหน้าธงไทยปลิวสบายเป็นสง่าป่ากันดานครูลำดวนใจดีเกรด42นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชาติเป็นแสงเทียนส่องป่าประชานานอุดมการณ์ของครูผู้อารีเป็นครูใหญ่ครูน้อยพันโรมเสร็จสอนเสด็จจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาสายได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพศเดือนเก้าราววันพุธครูโดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กนี่น้อยคอยครูผู้เมตตาจนปีกว่าไม่เห็นหน้าครูลำดวน เป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่านโรงเสร็จสอนเสด็จจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาสายได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนไปเพนเดือนเก้าราววันพุธครูโดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กนี่น้อยคอยครูผู้เมตตาอนิจจาครูโดนทากลางป่าดง โอ้ อยู่ไหนกันนอแฟนนา ที่รักทำไมไม่โมหน้ามา ให้การไปวางใจเจอหน้า ให้มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหนกันนอแฟนนา ที่รักจะไปกันนาบ้านนาย เขาเลี้ยงดีเขามีปองใหญ่เก็บจากบ้านได้ปล่อยให้งาฟ้า งานหรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตางไม่พอจะห่อของควาน วันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันพูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหนกันนอเป็นนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวแสงยังตัวแวะอยู่ที่รั้วริมทางโซโล่ หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตางไม่พอจะห่อของควาน วันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหนกันนอเป็นนา ที่รักยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแสงแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้วริม ทาง
อันนี้ยาวพี่น้องยาว ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมอย่าฟ้าเกริ่มหัวใจก็ยังงงอาสารคามบ้านนายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจากกันมาแสน
เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าธงปืนเก่าผิวเบาบนเสาพายเด็กนี่น้อยยืนตรงหน้าธงไทยปลิวสบายเป็นสง่าป่ากันดานครูลำดวนใจดีเกรด42นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชาติเป็นแสงเดือนสอง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โนภันเต
สังโฆ
เสด็จจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาสายได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพศเดือนเก้าราววันพุธครูโดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กนี่น้อยคอยครูผู้เมตตาจนปีกว่าไม่เห็นหน้าครูลำดวน เป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่านโรงเสร็จสอนเสด็จจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาสายได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพศเดือนเก้าราววันพุธครูโดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กในน้อยคอยครูผู้เมตตาอนิจจาครูโดนทากลางป่าดง
เดี๋ยวผมจะนับ1 2 3ให้ถวายพร้อมกันนะครับ1 2 3 สาธุ
ปวดใจ อยู่ไหนกันนอเป็ดนา ที่รักหรือไปกันนาบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีปองใหญ่เลือบจากบ้านได้ปล่อยให้เงาเฝ้างานหรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตางไม่พอจะห่อของควาน ควันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันพูดมะพร้าวเข้าครัว